ฮะ
บอกละเอียดหมด
ผมบอกเลยครับว่าอันนี้มันเป็นความละเอียดของการทำงานของเขาเลย
ครับ
แรกสุดก่อนเลยนะครับปลาทับทิมที่ใช้นี่ประมาณกี่ขีด
อ่าเก้าขีดถึงหนึ่งโลครับ
เก้าขีดถึงหนึ่งโลนะครับท่านผู้ชมดูตัวมันตรงนั้นเนี่ยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมจะเห็นว่า
อ่า ตัวใหญ่
ตัวมันใหญ่มากนะเลี้ยงปลาทับทิมต่อไปนี่เขามีคนที่เขาเลี้ยงปลาทับทิมเขาตั้งใจนะเมื่อก่อนมาเมืองไทยตัวเล็กนิดเดียวไม่ต้องคุณอ้อนั่นนั่นเบอร์ไปนิด
ครับ ครับผม แต่ตัวเล็กนี่
ต่อไปเราจะเลี้ยงปลาทับทิมให้ใหญ่เท่าปลาฉลามเลยนะฮะ
โอ้ยไม่ถึงครับผม
มัน มันใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ
แต่ตัวมันใหญ่นี่เนื้อเขาแน่นมากเลยนะ
ครับ
ใช่ แล้วเขาละทอดเนี่ยเขาจะกรอบ
เยอะ
หอม
ลอง
ลองเห็นไหมเห็นไหมฮะ
ครับ
ครับผม
ทอดน้ำมันให้ร้อนกลางก่อนนะครับแล้วก็พอมันเหลืองได้พักไปรอบหนึ่งก่อนให้มันเย็นเลยนะ
ร้อนกลางก่อน ครับผม
แล้วเอาไปทอดอีกครั้งหนึ่งมันถึงจะกรอบนอกและกุ้มนุ่มใน
ใช่ครับ กรอบ ครับผมกรอบนอกนุ่มในครับ
รสชาติสนุกมากคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นรสชาติตอนที่เราบอกวิธีการทำน้ำจิ้มหรือเปล่า เชื่อผม ทำตามนั้นเชื่อผมลองไปทำตามนั้นดูแล้วท่านจะพบว่า มันเป็นน้ำจิ้มที่มหัศจรรย์มากรสของมันนี่มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโก้จะอธิบายเองนะฮะ
ฮะ
โอ้โห
หนูจะบอกคุณผู้ชมอย่างว่า
เป็นไงฮะ
นี่นะครับ
เอาว่ามันคือเมี่ยงที่มีความจัดจ้านมากเลยนะ
ใช่
ครับจัดจ้านครับ
แล้วมันกลมกล่อมอะถ้าภาษาอีสานน่าจะใช้คำว่านัว
รสชาติ
นัวครับ
นัว
มัน
รส
นัว
นัวแบบมันนัวแบบ
อ่า
ได้ไง
ครับ
อร่อยอะ
รสชาติน้ำจิ้มมันสามรสจริงๆนะมันเผ็ดหวานแล้วก็เปรี้ยวนะฮะ
เปรี้ยวครับ
จะ
มันได้ใจจริงน้ำตาลที่เคี่ยวนี่มันจะรสหวานกลมกล่อมปลาร้าที่เขาใส่ไป
ครับ
เขาเรียกว่าสูตรดีคักนะฮะ
อ่าสวัสดีครับครับ
อ๋อ
ครับแล้วเขาบอกว่าอะไรแซ่บลืมผัวไม่ขาวไม่เค็มนะฮะแล้วกินแล้วก็มันหน่งนะ
แซ่บลืมผัว
โหน่ง <laughs> โหน่ง
ฮะเขาว่างั้นนะฮะผมก็พูดตามเชิญครับ
ครับ
คืออยากจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าถ้าสมมติใครไปนะครับที่ร้านนี้นะฮะปลาร้าคาเฟ่ลองสั่งเมนูนี้ครับ
โอ้
เออ
เมี่ยงปลาร้าปลาทับทิมหนูบอกเลยคุณผู้ชมเอ่อ มัน รสชาติมันสนุกมาก
อืม
แล้วกินไม่มีคำว่าเลี่ยนไม่มีคำว่าเบื่อนะครับกินแล้วอยากกินอีกกินแล้วอยากกินอีกหนูบอกเลยนะว่า รสชาติเขา จะพูดว่าไงอ่ะอย่างที่พี่อ๊อฟพูดอ่ะมันเป็นเมี่ยงที่แซ่บ
แซ่บมากแล้วก็คือเราเราพอมันมีคำว่าปลาร้าอยู่ในเมนูนี้แต่เราไม่มีกลิ่นของปลาร้าอยู่ในเมนูที่เรากินเลยนะคุณผู้ชมเราจะได้แต่สมุนไพรที่อาต๋อยบอกว่าเขาใส่หนักมากแล้วใส่หนักมันมีผลจริงๆ
กลิ่น ไม่มีกลิ่นปลาร้า
ใช่
มันทำให้คำหนึ่งมันหอมเหลือเกิน โอ้โห
คุณผู้ชมครับก็ลองดูนะครับผมหนูแนะนำนะฮะเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่ไปโคราชนะฮะถ้าไปโคราชรับกันว่าไม่ผิดหวังนะครับกับร้านปลาร้าคาเฟ่เมี่ยงปลาร้าปลาทับทิมเมนูนี้ครับรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
คัก โอ้โห
อร่อย
อร่อยจริงฮะโอ้โหเขาก็ดีใจไปด้วยนะเนี่ยโอ้โห
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณคุณสมบูรณ์ขอบคุณร้านปลาร้าคาเฟ่
ครับ
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการของเรามาโดยตลอดลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ